แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนผลกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดี
เจริญพร แฟนๆรายการธรรมะสู่สันติ ทางช่องทาง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง แล้วก็ขอเจริญพร สวัสดีไปยังแฟนเพจ สวทตรัง แล้วก็ที่รับชมทางออนไลน์ก็ดี ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่อากาศดี เนื่องจากฝนฟ้าอากาศเนี่ย ฝนเนี่ยจากที่ตกกันมาหลายวันเนี่ยทำให้ญาติโยมหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะดำเนินการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก ก็วันนี้ก็เห็นหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยออกกันมาทำงานตั้งแต่เช้ามืดไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ขาย อ่า แล้วก็อาชีพทั่วๆไปที่ต้องเข้างานในช่วงตอนเช้า ก็ตอนนี้อากาศเนี่ยก็มีลมแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนิดหนึ่ง แต่ก็ดีกว่าฝนตกนะญาติโยมผู้ฟังทุกคน ดีกว่าฝนตก ถ้าฝนตกเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินทางได้ยาก อ่า ยิ่งหลายๆภาคตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอากาศหนาว แต่ภาคใต้นี่ก็หนาวไม่เยอะ หนาวนิดหน่อย ยิ่งจังหวัดตรังเนี่ยอากาศกำลังดี ก็ในช่วงนี้ก็บ้านเราประเทศไทยก็มีข่าว อ่า หลายๆข่าวญาติโยมอาจถ้าติดตามกันดูทางทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวกับเชื้อพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าอาจจะเป็นข่าวที่เรือรบสุโขทัย เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางกลางทะเลเนี่ยก็เห็นข่าวแล้วเนี่ยไม่ค่อยที่จะดีใจสักเท่าไหร่โยม เพราะว่าหนึ่งหลายๆชีวิตเนี่ยต้องสูญเสีย อาจต้องสูญเสียไปกับอุบัติเหตุ แต่ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยก็ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างหนึ่งโยม คนเราเนี่ยเกิดอยู่ตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไป แต่ละชีวิตแต่คนเราเนี่ยจะมีการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน มันเป็นเรื่องปกติโยมคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องดับไป แต่ว่าการจากไปของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการจากไปที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน บางคนเนี่ยอาจจะนอนหลับแล้วก็เสียชีวิตไปเลยก็ได้ บางคนเนี่ยอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะลื่นล้ม หัวฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยไปเลยก็ได้เนี่ยแหละ ชีวิตของคนเราเนี่ยญาติโยม ถือว่าเป็นบุญยิ่งนักโยมในหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยเราจงดีใจไว้ว่า เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเมื่อเรายังมีลมหายใจเนี่ยก็ถือว่าโชคดีทุกวันโยมเพราะว่าหนึ่ง อนาคตวันข้างหน้าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมโยมว่า เราจะมี ลมหายใจหรือจะมีการใช้ชีวิตเนี่ยได้ไหม อ่าอดีตก็เป็นอะไรที่ผ่านมาแล้วที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แต่ปัจจุบันเนี่ย เมื่อยังมีลมยังมีชีวิต ยังมีแรงกายยังมีกำลังใจ ก็จงใช้การดำเนินชีวิตเนี่ย เพื่อที่ให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดหาความสุขใส่ตัวเองซะบ้างสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองซะบ้าง บุญในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยโยมถ้าจะพูดเรื่องบุญเนี่ยบุญก็คือการทำความดีนั่นเอง ทำความดีแล้วก็อาจจะได้บุญผลของการทำความดีเนี่ยเขาบอกว่า เราเรียกกันว่าบุญโยมซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจำเพาะด้วยแก่ผู้กระทำเท่านั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยใครทำใครก็ได้คนนั้นทำคนนั้นก็ได้ ไม่มีคนไหนที่มาสร้างบุญให้เราได้อยู่ บุญเนี่ยก็เกิดแก่ผู้การกระทำบุญนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจญาติโยมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจแล้วทำให้จิตใจเนี่ย สะอาดปราศจากความเศร้าหมอง ปราศจากความเศร้าหมองขุ่นมัวก้าวขึ้นไปสู่ภูมิที่ดีเกิดขึ้นจากการทำใจที่ได้กัลยาณมิตรที่ดีก็คือพระธรรมโยม พระธรรมเนี่ยก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้านั่นเอง พระธรรมเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติตามแล้วเนี่ยคนที่ปฏิบัติเนี่ยไม่ย่อมตกไปสู่ในโลกที่ชั่ว พระธรรมคือคำสั่งสอนโยมการคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ตั้งขึ้นมาลอยๆพระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงดูจากพฤติกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นข้อบัญญัติอะไรต่างๆก็เหมือนกันเลยโยมศีลของพระก็ดี จะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆว่าเหมือนข้อปฏิบัติของพระศีลของพระ มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็จริงโยม แต่นั่นแหละการที่จะตั้งขึ้นมาแต่ละข้อเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งขึ้นมาแบบลอยๆไม่ได้ตั้งขึ้นมาแบบลอยๆหนึ่งมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีสาเหตุขึ้นก่อนก่อนที่จะมาตั้ง ก็เหมือน พระสุทินนะโยมเมื่อบวชมาเป็นพระแล้วคนเป็นแม่เนี่ยอยากให้ ลูกพระเนี่ยมีลูกกับภรรยาของตัวเองในสมัยพุทธกาลเนาะ ในสมัยพุทธกาลพระสุทินเนี่ย ก็กลับไปบ้านก็ ไปมีลูกกับภรรยาเมื่อความทราบทราบความถึง เรื่องราวเนี่ยทราบถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสไปพูดไปคุยไปตักเตือนแล้วก็ทรงบัญญัติ ทรงตั้งกฎขึ้นมาว่าเป็นพระเนี่ยห้ามไปเสพเมถุนห้ามไปมีเพศสัมพันธ์แต่คนที่เป็นต้นบัญญัติคนที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยจะไม่ผิด อ่าก็คนที่ทำหลังคนที่เป็นต้นเรื่องไปแล้วเนี่ยจะผิด เนี่ยมันแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะมีข้อบัญญัติอ่าต้องมีสาเหตุขึ้นมาก่อนจึงตั้งข้อ อ่าก็เหมือนการตั้งกฎหมายนั่นแหละมันต้องมีสาเหตุอ่าต้องมีเหตุและผลมัน นั่นแหละบุญบุญก็คือการทำความดีนั่นเองทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่หม่นหมองไม่หมองมัวแล้วก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีก็คือพระธรรมทำให้เลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตนเอง เลือกสิ่งที่ถูกที่ควรใจของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นก็คือยังตั้งมั่นไม่หวั่นไหวและบริสุทธิ์ผ่อนคลายไม่ตึงเครียดอยู่ พระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ถึงว่าพระองค์เนี่ยจะเสด็จดับขันธปรินิพพานมาแล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปี สองพันห้าร้อย กว่าปีแต่หลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยอาตมาเชื่อได้เลยญาติโยมก็อาจจะเชื่อด้วยว่า สามารถนำมาใช้ดำเนินชีวิตประจำวันได้ในทุกๆวันจนชีวิตจะไม่มี จนจะเสียชีวิตเนี่ย แต่ละหัวข้อธรรมเนี่ยกว่าจะตั้งขึ้นมาได้เนี่ยได้มาจากไหนพระองค์เนี่ยทรงดูดูจริตดูการใช้ชีวิตของมนุษย์ในแต่ละครั้งเนี่ย ว่าหัวข้อธรรมนั้นกว่าจะได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยต้องดูการใช้ชีวิตของมนุษย์ธรรมะก็คือมาจากธรรมชาตินั่นเองมันมีอยู่แล้ว แต่พระองค์เนี่ย นำมาร้อยแก้วร้อยกลองอ่านำมาจัดหมวดหมู่ อ่าที่จะสั่งสอนอ่าเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนั่นเอง อ่านี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญโยมเป็นสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีเมตตามากอ่าที่จริงแล้วนี่พระองค์เนี่ย ทรงเกิดมาในฐานะวรรณกษัตริย์แต่ก็ได้เสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อมาสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่ให้กับมนุษย์ นี่แหละก็ถือว่าเป็นบุญโยมถือว่าเป็นบุญที่เรานั้นได้เกิดมาในบวรพระพุทธศาสนาได้ เกิดมาในอ้อมกอดของ พระพุทธศาสนาในศาสนาพุทธ ถ้ามันจะมาพูดโยมคุณสมบัติ คุณสมบัติของบุญเนี่ย บุญเนี่ยเขาบอกว่าบุญเนี่ยชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดได้ เมื่อเราจะทำความดีผลของการทำความดีที่ได้ชื่อว่าบุญเนี่ยก็สามารถชำระกาย อ่ากายวาจาวาจาก็คือคำพูดใจก็คือความคิดของเราให้สะอาดได้ส่วนอันที่สองเขาบอกว่าบุญเนี่ยนำความสุขความเจริญก้าวหน้ามาให้แก่เราได้ อ่า ในเมื่อเรามีบุญแล้วเนี่ยก็สามารถนำความสุข ความเจริญก้าวหน้าให้แก่เราได้ส่วนอันที่สามบุญเนี่ยติดตามเราได้ทุกฝีก้าวแม้ไปเกิด ข้ามชาติข้ามภพได้ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญโยมเขาบอกว่าเหมือนคนคนโบราณเนี่ยเขามักจะพูดว่า อ่า บางคนเนี่ย เกิดมาไม่ทันรู้จักแก่ ก็คือเกิดมามีอายุน้อยก็เสียชีวิตเนี่ยก็มี บางคนเนี่ยเกิดมาไม่ อ่า ไม่ทันเกิด อ่า ไม่ทันเกิดก็ต้องเสียชีวิตในท้องแม่ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าบุญเนี่ยติดตามเราไปทุกฝีก้าวแม้กระทั่งว่า ไปเกิดในชาติภพไหนเนี่ย บุญก็ติดตามไป บางคนเนี่ยมี มีแต้มบุญสูง มีแต้มบุญสูงก็อาจจะไปเกิดในฐานะหรือวรรณะที่ดี อาจจะไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีที่พรั่งพร้อมด้วยทุกๆอย่าง บางคนเนี่ยแต้มบุญกลางๆก็อาจจะไปเกิดใน ครอบครัวที่ปานกลาง แล้วก็บางคนเนี่ยแต้มบุญน้อยก็อาจจะไปเกิดใน ฐานะที่ค่อนข้างที่จะอัตคัดขัดสนสักหน่อย เนี่ยเขาบอกว่าบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และโลกหน้า ชาตินี้เกิดมาเป็นมนุษย์ครบอาการสามสิบสองเนี่ยรีบสร้างโยมรีบสร้างบุญ บุญเนี่ยสร้างได้หลายทาง บุญก็เหมือนอะไรผลของการทำความดีที่อาตมาภาพได้บอกไปตั้งแต่ต้นว่า บุญเนี่ยก็คือผลของการทำความดี การทำความดีแล้วไม่กระทบไม่ ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญ เนี่ยเขาบอกว่าบุญติดตามไปทุกฝีก้าวแม้ไปเกิดข้ามภพข้ามชาติ ส่วนอันที่สี่บุญเป็นของเฉพาะคน ใครทำใครได้ แม้แต่โจรก็ลักขโมยไปไม่ได้ บุญเนี่ย ใครทำใครได้อ่าก็เหมือนความชั่วนั่นแหละ ใครทำก็โดนติดคุก ใครทำก็ใครได้ รับผลกรรมนั้นไป บุญความดีใครทำใครก็ได้ ไม่มีใครสามารถขโมย เพราะว่ามันเป็นบุญเนี่ยมันเป็นนามธรรมโยมนามธรรมไม่มีตัวตน แต่สามารถทำแล้วเนี่ย ไอ้คนที่เห็นเราเนี่ยว่าทำเนี่ย สามารถยกยอสรรเสริญได้ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้แก่ตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นหน้าเป็นตาให้แก่ครอบครัว หรือว่าอาจจะเป็นหน้าเป็นตาให้แก่วงตระกูลพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่ ส่วนอันที่ห้าบุญเนี่ยเป็นที่มาของโภคทรัพย์ทั้งหลาย ก็ได้แก่บุญให้มนุษย์สมบัติทิพยสมบัตินิพพานสมบัติแก่เราได้ บุญเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ เนี่ยเรามานั่งนึกนะโยมนะว่าเรามานั่งคิดมานั่งนึกว่า คนเราเนี่ยกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่รู้ต้องกี่ภพกี่ชาติอ่าถ้าเรามานั่งพิจารณาดูว่าคนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ภพกี่ชาติกว่าจะเกิดมา แล้วก็เราก็เกิดมาบนโลกมนุษย์แค่ บางคนเนี่ยก็แค่สี่สิบปีห้าสิบปีบางคนเนี่ยหนึ่งวันก็มีโยม อ่าก็ต้องจากโลกนี้ไปแต่ในสมัยนี้เนี่ยคนที่อยู่อายุเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีหรือร้อยปี กว่าเนี่ย ก็ถือว่าแต้มถือว่าแต้มบุญสูงนะโยมนะถือว่าแต้มบุญสูงอยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลาน อ่าเนี่ยบุญเนี่ยเขาทำว่าบุญให้มนุษย์สมบัติก็คือให้สมบัติ ให้ร่างกายเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ อ่าก็ได้ทิพยสมบัตินิพพานสมบัติ เนี่ยแหละเขาบอกว่าคุณสมบัติของบุญก็มีอยู่ประมาณห้าข้อโยม แต่บุญเนี่ยมันต้องมีที่มาอีกเช่นเดียวกัน มันจะมีที่มา อ่า เราคนเราเนี่ยจะได้บุญเนี่ยมันต้องมีที่มา บุญเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ได้มาเฉยๆ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยจะได้มาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ที่มาของบุญเนี่ยที่จริงแล้วในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยว่าโดยย่อเนี่ยก็มีสามทาง ก็คือบุญกิริยาวัตถุสามก็คือที่ตั้งแห่งการทำบุญนั่นเอง แปลว่าที่ตั้งแห่งการทำบุญหรือหลักการทำความดี ก็คือหมายถึงวิธีการสร้างกุศล กุศลเนี่ยก็ คือสร้างในสิ่งที่ถูกที่ควร มีอยู่สามอย่าง คนเราเนี่ยการทำบุญในสมัยนี้นี่ถ้าพูดง่ายๆสั้นๆก็มีอยู่สามอย่างหลักๆอ่าอยู่มีอยู่สามอย่างหลักๆเนี่ยข้อหนึ่งเขาบอกว่า ทำบุญด้วยการให้ก็คือทานนามัย ถ้าภาษาในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าทานนามัย ก็คือทำบุญด้วยการให้นั่นเอง ก็คือแบ่งปันสิ่งของแก่คนอื่น ตามความเต็มใจ การแบ่งปันเนี่ยโยมไม่จำเป็นว่าจะต้องแบ่งปันด้วยสิ่งของ อาจจะเป็น ทรัพย์ อาจจะอาจจะแบ่งปันด้วยเงินบ้าง อาจจะแบ่งบางคนเนี่ยไม่มีเงินก็อาจจะแบ่งปันด้วย กำลัง เหมือน บ้าน ข้างบ้านมีงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปช่วยกัน ก็ถือว่าเป็นการให้ทาน เป็นการเสียสละ การทำทาน การทำทานเนี่ยโยม ถ้าจะเป็นการให้ของเนี่ย เขาบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ย กำจัด ขจัดความขี้เหนียว ความโลภได้ แต่การให้เนี่ย ให้โดยแบบพอเหมาะพอประมาณ ถ้าเราให้เยอะไปเกินแล้วเราลำบากเนี่ย มันก็เป็นทุกข์โยม เป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์ตัวเองเนี่ย ก็ต้องมานั่งปวดหัว มานั่งกุมขมับอีก เนี่ยก็บอกว่าทำบุญด้วยการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้แบ่งปันสิ่งของแก่คนอื่นด้วยความเต็มใจ หรือบางทีเนี่ยเราไปวัดไปวาเนี่ย เราไปทำทานเนี่ย ถือปิ่นโตไปสัก สายหนึ่ง แล้วก็สังฆทานสักชุดหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการทำทาน ในสมัยนี้เนี่ย วัดหลายๆวัดหรือหลายๆที่เนี่ย ก็อาจจะมี เด็กวัยรุ่นโยม ณ สมัยนี้เนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าการไปวัดเนี่ยต้องเป็นคนพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือคุณตาคุณยายเนี่ย แต่ในสมัยนี้เนี่ยจากอาตมาเคยสังเกตเนี่ยก็มี เด็กวัยรุ่นเนี่ยเริ่มจะไปวัด จำนวนหนึ่งโยมก็ถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าดู อ่า ก็เด็กบางทีเนี่ยเด็กเข้าไปวัดเนี่ยก็อาจจะไปด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็เห็นแล้วมันชื่นใจโยม แสดงว่าวัดเนี่ยไม่ได้อยู่กับแค่ ปู่ย่าตายายของเรา แต่ก็ยังลงไปถึง เด็ก เด็ก เด็กที่กำลังจะเจริญเติบโต บางทีเนี่ยบางวัดเนี่ยก็เห็นอาจจะมีเด็กทารกเนี่ยพ่อแม่เขาก็พาไปทำบุญ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ บางทีอาจจะ ไม่มีใครอยู่บ้าน แต่ก็ถือว่าเห็นแล้วเนี่ยมันชื่นอกชื่นใจโยม ก็ถือว่าวัดเนี่ยก็ได้พึ่งพาอาศัยญาติโยม อ่า ญาติโยมก็ได้พึ่งพาอาศัยวัดเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยน้ำก็พึ่งเรือพึ่งเสือพึ่งป่ากัน อันเนี้ยบุญเนี่ยการทำบุญเนี่ยต้องทำบุญด้วยการให้ก็คือการแบ่งปันสิ่งของแก่คนอื่น อ่า ไม่ว่าจะให้ข้าวของก็ดี ให้เป็นเงินก็ดี ให้เป็นกำลังกายก็ดี หรือให้กำลังใจก็ดี อ่า ให้โยม อ่า เวลาเรามีเนี่ย ในประเทศไทยของเราเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเกิดอุทกภัยหรือวาตภัยเนี่ย ก็เห็น เห็นพวกผู้คนในประเทศเนี่ยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นภาค ภาคใดภาคหนึ่ง เกิดอุทกภัยหรือวาตภัยเนี่ยก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็เป็นสิ่งที่น่าอบอุ่นโยม เป็นสิ่งที่น่าอบอุ่น ส่วนอันที่สองที่มา ที่มาของคำว่าบุญ ทางมาแห่งบุญ เขาบอกว่าทำบุญด้วยการรักษาศีล ศีลเนี่ยแปลว่าปกติ หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะรู้ว่าศีละ หรือว่าศีลเนี่ยแปลว่าปกติช่วยควบคุมกาย วาจาเนี่ยให้เรียบร้อยคนเราเนี่ย แต่ละสถานะไม่ว่าจะเป็นญาติโยมคนทั่วไปก็ศีลห้า อ่า ศีลห้า เขาบอก พระผู้ใหญ่เนี่ยเขาเคยบอกว่าถึงถ้ารักษาศีลไม่หมด รักษาศีลไว้ให้ได้สักข้อเนี่ยก็ยังดี อ่า รักษาศีลไว้สักข้อก็ยังดี ถ้าจะให้ advance อ่า ถ้าจะให้ขั้นสุดก็พยายามรักษาศีลให้หมดทุกข้อ ศีลเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้กายวาจาของเราเรียบร้อย แล้วก็ศีลเนี่ยถ้าเราปฏิบัติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหามารุมเร้าอยู่ ไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ศีลเนี่ยก็คือการสำรวม สำรวมกายและวาจาโดยอ่อนน้อมถ่อมตนมีวาจาสุภาพ เรื่องวาจาเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงให้ความสำคัญเป็นที่สุด วาจาของคนเนี่ย วาจา วาจาของคนเนี่ยเป็นอะไรที่อันตราย เป็น เป็นสามารถเป็นเครื่องมือฆ่าคนได้ ทำให้คนเนี่ยเสียความรู้สึกได้ ปากคนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญ คนเราเนี่ยโยม ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยเกิดมาเนี่ยร้อยพ่อพันแม่เนี่ยมักจะมีลักษณะนิสัยจริตที่แตกต่างกัน <coughs> มีจริตที่แตกต่างกัน อาจจะมีการพูด บางคนก็พูดหวาน พูดน่าฟัง บางคนเนี่ยอาจจะพูดโผงผาง พูดแบบโผงผาง แล้วก็พูดออกไปแล้วเนี่ยบางคนผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชื่นอกชื่นใจเท่าไหร่ แต่อาจจะเป็นลักษณะ อาจจะเป็นจริตของแต่ละคนที่แตกต่างกัน แต่การพูดเนี่ยพยายามพูด พูดรักษาน้ำใจกันให้ได้มากที่สุด อย่าทะเลาะ อย่าทะเลาะกันเนี่ย การทะเลาะกันเนี่ยโยมเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมาก เป็นที่น่าปวดหัว เวลามีเรื่องเนี่ยอาตมาคนหนึ่งอยู่อยากจะบอกจริงๆว่าในการอยู่เนี่ยไม่อยากจะมีเรื่องไม่อยากจะมีปัญหากับใครตั้งแต่ การใช้ชีวิตในเพศฆราวาสจนมาเป็นพระ ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยจะหาเรื่องมีเรื่องกับใครอยู่แล้วก็อยู่แบบสบายใจเนี่ยคนเราเนี่ยต้องรักษาศีล อ่า ก็คือการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย ทุกวันพระเนี่ยเราไปเนี่ยโยม เราไม่ต้องไปรับศีลรับศีลจากพระก็ได้แต่นั้นเป็นเป็นส่วนพิธีกรรม อ่าก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวตามรูปแบบ แต่คนเราเนี่ยอยู่บ้านก็ดีอยู่ที่ไหนก็ดีเนี่ยสามารถรักษาศีลได้ด้วยตัวเองสมาทานศีลได้ด้วยตัวเองก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องไปรับกับพระแต่นั้นมันเป็นแบบแผนเวลาเราเข้าวัดเนี่ยก็ต้องไหว้พระรับศีล มันเป็นศาสนพิธี ก็คือเป็นแบบแผนที่ต้องปฏิบัติ อ่าก็ถือว่าบางคนเนี่ยไปวัดเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์อาราธนาศีลอาราธนาธรรมได้เนี่ยก็ ถือว่า แต่ละคนเนี่ยก็มีวิชาในการไปวัด อ่า ถ้าเรามีวิชาแล้วเนี่ยสามารถวิชาตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้นะโยมนะอาจจะเป็นพิธีกรงานศพบ้างอาจจะเป็นพิธีกรงานบุญบ้างเนี่ยเยอะแยะมากมาย ส่วนอันที่สามทางมาแห่งคำว่าบุญเนี่ยเขาบอกว่าบุญเนี่ย บุญเนี่ยจะสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาภาวนาก็คือการฝึกอบรมจิตใจสงบและทำให้เกิดปัญญา อาทิเช่นโยมเราไปวัดก็ดีหรือว่าไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ดี มนุษย์หลายๆคนเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย จะต้องการความสงบ อาจจะต้องการความสงบ การจะฝึกอบรมจิตใจเนี่ยโยมต้องอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดหรือว่าอาจจะไปเข้าวัดเข้าวา อาจจะไปเข้าวัดเข้าวาไหว้พระสวดมนต์ขอพรอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะนั่งสมาธิเนี่ยก็ถือว่าการเจริญภาวนาเนี่ยคนเราก็บอกว่าถ้าอยากได้บุญโยมก็ ทำสิ่งเหล่านี้ ทำสิ่งเหล่านี้ก็ บุญก็จะได้ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติโยม แม้กระทั่งว่าอย่าว่าแต่ญาติโยมเลยแม้กระทั่งพระเนี่ยก็ทำบุญเช่นเดียวกันโยมทำบุญเช่นเดียวกันก็ถือว่า ทำบุญต่อแต้มบุญอ่าคนเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญอ่าเกิดมามีลมหายใจตื่นมาทุกวันเนี่ยมีลมหายใจเนี่ยก็เป็นบุญ อ่ามีญาติพี่น้องที่รักมีครูบาอาจารย์ที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญ อ่าอยู่ในที่สัปปายะนี่ก็ถือว่าเป็นบุญนี่แหละคนเราเนี่ย ควรที่จะสร้างบุญสร้างกุศล เอาไว้ให้เยอะๆเพราะว่าอนาคตเนี่ยเราจะเกิดไปเป็นอะไรเราก็ไม่รู้โยมเราไม่สามารถรู้อนาคตล่วงหน้าไปได้ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันวันนี้โยมก็ขอ ประชาสัมพันธ์กิจการงานวัดสักนิดหนึ่งโยมเนื่องจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปลายปีนี้ สาม สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ก็เจริญพรเรียนเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีความประสงค์จะ สะเดาะพระเคราะห์ บูชาพระเคราะห์เสริมดวง ซึ่งทางวัดเนี่ยจะจัด ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น หรือว่าโยมอยากจะใบบังสกุลตายบังสกุลเป็น นอนลงศพสะเดาะเคราะห์ หรือว่า บูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์เนี่ยโยมก็สามารถไปได้พิธีเนี่ยจะเริ่มโดยประมาณ เกือบประมาณเก้าโมงตรง มีทำรอบเดียวเท่านั้นโยมรอบเดียวเท่านั้นที่วัดสาริการามตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ญาติโยมคนไหนที่สนใจจะร่วมพิธีในการบูชาพระเคราะห์สะเดาะพระเคราะห์เสริมดวงบังสกุลตายบังสกุลเป็น ก็ขอเรียนเชิญได้ในวันที่สามสิบเอ็ดเวลาเก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าที่วัดสาริการาม แล้วก็มีภาคค่ำแล้วก็มีอย่างหนึ่งภาคค่ำในวันที่สามสิบเอ็ดเช่นเดียวกัน เวลาประมาณสองทุ่มตรง ทางวัดสาริการามก็ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปี เพื่อและก็จะได้อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ถวายแก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ก็ตอนนี้พระองค์เนี่ยทรงประชวรอยู่ก็ขอถวายพระพรให้ทรงพลานามัยที่แข็งแรงกลับมาโดยเร็ววัน แล้วก็จะได้ประสงค์นี้ชาว จังหวัดตรังก็ได้จะสวดมนต์ข้ามปีถ้า ญาติโยมคนไหนร่วมสนใจสวดมนต์ข้ามปีโดยการแต่งชุดขาวไปนั่งสวดมนต์ ก็สวดกันไปเรื่อยๆตั้งแต่ สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเก้านาทีโดยประมาณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในวันที่หนึ่ง ในวันที่หนึ่งมกราคมวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าไม่ไปไหนญาติโยมก็เรียนเชิญอีกเช่นเดียวกันไปตักบาตร ไปตักบาตรทำบุญขึ้นปีใหม่ ที่วัดสาริการามนี่แหละเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงตรงโยมให้ถึง ก็ร่วมตักบาตรก็ถือว่าเป็นการตักบาตรต้อนรับปีใหม่แบบวิถีไทย แล้วก็ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอตั้งสัตยาธิสถานอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และมีบารมีธรรมของหลวงพ่อคาแก้วการามที่ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถณวัดสาริการามแห่งนี้ ก็ได้โปรดดลบันดาลให้ผู้ฟังทุกคนทุกท่านมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขาภละตลอดถึงปฏิภาณและธนสารสมบัติ หากผู้ฟังท่านหนึ่งท่านใดมีความมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งอื่นประการใดแล้ว ก็ขอให้ความมุ่งมา่ปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการแล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกๆวันอาทิตย์ตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง ถึงหกโมงเช้าทาง เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรังเจริญพร
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้